เอาฮึบฮึบฮึบเอาเต้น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  สวัสดีครับกลับมาพบกับ Fantasy Frontier part ที่ 4 กันแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวผมนับก่อนถูกไหมนะ โอเค part ที่ 4 ครับก็ โอเค เรามาเริ่มทำ quest ต่อเลย แล้วผมปิดดีมันแบบจะได้แบบจอว่างๆหน่อย แต่มันจะไม่เห็นอะไรเลยดิ โอเคเปิดแล้วกันนะ โอเคครับตรงนี้มีให้คุย อามาเขาชื่ออะไรเนี่ยอามาเทราซู คนเยอะวันนี้คนเยอะแฮะเจอไปหมดเลย อะไรอ่ะเราอย่าเพิ่งเข้าไปคุยเลยเราคุยไม่รู้เรื่อง แล้วนกก็เป็นไรอ่ะ โอ้นก โอเคครับเข้าไปแล้วเราไปฟังกันดีกว่า ผู้หญิงผู้ชายนะ ผู้ชายอ้าวเขาไม่พูดว่ะ ไม่พูดไม่เป็นไร แอบฟังนี่ก็ได้ คนนี้ดีกว่า ชื่อเสียงที่โด่งดังสุดของที่นี่ก็คือทุ่งดอกไม้ที่สวยงามมีนักท่องเที่ยวมากมาย มองดอกไม้เหล่านี้ช่างมีเสน่ห์ สวยงามเกินกว่าจะหาคำบรรยายได้ ข้ามีความมั่นใจ ไวไปอีกแล้ว <laughs> โอ้ยไวอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เราก็แค่อยากรู้เรื่อง ว่าคุยอะไรกันเท่านั้นเอง บูดให้ฟังหน่อย ลาลาลาเติมอาหารให้สัตว์น้อยหน่อย รู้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 เติมน้ำเพื่อให้ได้นม ข้าคิดไม่ออกแล้วถูกเจ้าพวกนี้เรียกไปหมดแล้ว หนวกหูจะตายงานก็หนักทำไมยังร้องเพลงอีกเนี่ยโอ้ย ไอโอนี่ผมเติมเองนะ อย่าบ่นสิ โอเคอันนี้ พิกกับ โซฟีเหรอดูชื่อสิ จริงๆเขาไม่ได้ชื่ออย่างนี้หรอกผมมาอ่านมั่ว โอเคฟังกันหน่อย ว้าวพี่ชายดูนี่สิดอกไม้ช่อนี้สวยมากเลยโอ้โหพี่ชายเนี่ยใช่ใช่รีบเด็ดมันสิ ดอกไม้ที่น่ารักแบบนี้ถ้าเด็ดทิ้งแล้วก็มันโหดร้ายไปกับมันนะ ตอนงานเทศกาลได้ติดดอกไม้นี่ทุกคนจะต้องอิจฉาเจ้าแน่ๆ แต่มันก็จะตาย <laughs> เจ้าใจดีเกินไปเป็นข้าไม่ใจอ่อนแน่ๆ พี่ชายวางดอกไม้สิ ได้หวังว่าพองานจบมันจะยังอยู่ที่เดิมไม่ถูกเอาไปนะ โอ้โห ตัวนี้พอๆกันเลย โอ้โหดูหน้าสิ น่าเอ็นดูยิ่งนัก โอเคนอกเรื่องมานานแล้ว เข้า quest ดีกว่า โอเค สนทนากับซูเฮ้ย มีคนคุยกันเต็มไปหมดเลยจอห์นนี่กับอาโน ฟังกันได้ไหมเนี่ยย่องย่อง ชแวบ จุ๊บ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  นี่ข้ามีเรื่องจะเล่าให้ฟังเมื่อคืน ข้า จริงๆเหรอน่ากลัวจังแล้วผีมันเป็นยังไงอ่ะเอ้ย ไม่ดีมั้ง ผมขอไม่อ่านแล้วกันนะผม โอ้รีบไปรีบไป เรื่องพวก ผีๆนี่ผมไม่ถูกจริงๆ โอเค ส่ง quest ตังหงิดตั้งแต่ตอนที่สะดุดแล้วอ่านแล้วสะดุดเนี่ย ไอ้ gift box นี่คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรนะ ได้รับเวทมนต์พิเศษ อบอุ่น อะไรอ่ะ งงเหมือนกันอันนี้นะ ใช่ไหม อะไรวะเนี่ย รก <laughs> ทิ้งทิ้ง ของฟรีไม่น่ามีแบบนี้ โอเคครับไปตี monster ดีกว่า โอ้ยเจอคนคุยกันอีกแล้วโอ้โห part นี้เจอแต่คนคุย ผู้ชายกับผู้หญิงเหรอ โอเคน้องสาวตัวน้อยข้าขอซื้อกล้วยสัก10 หวีสิ ผิดปกติจริงๆทำไมเจ้าไม่กินกล้วยไม่ใช่เหรอทำไมอยู่ดีจะซื้อล่ะ โอ้ย Prime Moon Festival ใกล้มาถึงแล้ว ซื้อไปทำอะไรตั้งเยอะ ชาวบ้านมูน วิวหรือเปล่าวะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก แต่ว่ากล้วยน่ะมันเก็บไว้ไม่ได้นานนะสิ เอ้าข้าลืมไปเลยงานนี้มันก็หมดแล้วจริงๆ แผนล้มเหลวอีกแล้ว โอ้โหไม่ บุรุษกล้วย10 หวีโอ้โหไปทำอะไรนะ โอเค ไม่เจออีกแล้ว โอ้โหคุยกันเต็มเลย teacher กับ มิลเลตกับเฟสโอ้ช่างมันเถอะ อ่านยากเหลือเกิน มาสิเพื่อนทั้งหลายพูดตามอาจารย์อีกรอบนกที่ตื่นเช้าจะกินหนอนนกที่ตื่นเช้าจะมีหนอนกินหนอนที่ตื่นเช้าจะถูกนกกิน อาจารย์ข้ามีคำถาม เมล็ดยกมือขึ้น ถามคำถามเก่งมากเลย สมมุติถ้าเราเป็นนกเราจะไม่กินแมลงตัวจะได้ไหมคะ <laughs> พวกเราไม่ใช่นกแล้วไม่ก็ไม่ใช่หนอน เอ้ย มันไวไปนะจริงๆผมอยากจะอ่านให้ทุกคนฟังเลยแหละครับเพราะว่า อาจจะเป็น เนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ผมก็อยากอ่านให้ฟังนะ ผมก็ ยังหาวิธีที่ว่าแบบ เอ้านี่ไงเจอแล้ว โอ้ยโอเคโอเค โอเคครับเจอแล้วเจอแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น โอเคฮ่าฮ่า พวกเราไม่ใช่นกแล้วก็ไม่ใช่หนอนนี่จะบอกเพื่อนตัวน้อยทั้งหลายนอนเร็วตื่นเร็วเป็นสิ่งที่ดี
โอเคครับ ปึ๊บโอเคเรียบร้อย จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอเค เรียบร้อย8ตัว ขอชาร์จค่า2ตัวแบบ double 90ส่ง quest โอเค
โอเค ปุ๊บ โอเค พิธีที่ถูกก่อกวน อยากเปลี่ยนชุดใหม่จังเลยเบื่อชุดนี้แล้ว อุ้ยได้แหวนมา โอ้ยมี quest โอเคขนนกที่สมบูรณ์ คุณแรมโบ้ ปึ๊บปึ๊บเจ้ากระต่ายน้อย โอเคสถานะกับโอ้ยมี quest อีกแล้ว ไม่พ้นตาข้าหรอก โอเคสถานะกับเฮก โอเค ทำ quest ขนนกที่สมบูรณ์กับงานฝีมือ อยู่ไหนกันนะบินดีกว่า โอเคตามเงาไปครับ ฟึบอันนี้น่าเป็นนกส่วนนี้น่าเป็นของที่เก็บ
มูนฮิล เก็บให้ครบ5อัน ขนนก น่าต้องตีพวกนี้แหละ นี่ไง ขนไม่ตกเลยฮะ นี่ไง นี่ไง ให้ตกละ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 1อัน เฮ้ยเมื่อกี้อะไรมาขึ้นวะ โอเค เอ้าไม่ได้เฉยเลย นี้ก็ได้เหรอ เดี๋ยวผมขอย้าย skill นี้ไปไว้ช่องที่6แล้วกันครับเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดเลย โอเค ทำได้สวย โอเคเสร็จแล้วอันนี้ก็มา ทำปกติเลย
โอเคครับ ส่ง quest ยังไม่เดินดูเลย โอเค ใครว่าเนี่ยดับดูนะ โอ้โหไฟแรงซะเหลือเกิน เฮ้ย ไม่พ้นสายตาหรอก จะจ้าเอ๋ เดี๋ยวก่อนฟังหน่อย ต่อสู้นะโอเค โอเคอ่านได้หมดแล้วมา สวัสดีข้าชื่อเบลลี่เจ้าชื่ออะไรนะ ข้าชื่อทิมู ข้าอยากจะบอกเธอ บอกอะไรวะ เธอไปงานเทศกาลกับข้าได้จะได้ไหม โอ้ข้ากำลังจะถามเจ้าอยู่พอดีเลย หากเป็นเช่นนั้นเจ้าละข้าก็ยินยอมเย้ เจ๋งเลยงั้นก็นัดเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห happy ending เลยครับเมืองนี้มีแต่คนที่สมหวัง เหมือนมันเป็นงานเทศกาลอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยเมืองนี้ โอเค NPC happy ผมก็ happy <laughs> ไอ้เสียงผมมันดัดจริตไปเปล่าวะเนี่ย ก็ต้องพากตามนั้นแหละนะ โอเค เอาแล้ว quest มันหมดอ๋อนี่ไงนี่ เกือบไปละอยู่นี่อยู่นี่ ติดติด ติดติรีรีติดติรีรีติด ไม่ใช่ เอาชนะโปรเทอร์ พอรู้อยู่ว่ามีคนจะสู้กับโปรเทลชาวหมู่บ้านเริ่มนินทากัน มีผู้ชายตัวใหญ่เดินมาคงเป็นโปรเทลที่ทุกท่านพูดถึง เอามาตีเราได้ไงเนี่ย จะไฟเหรอ จะไฟ รับไปเลย อิ่ม เดี๋ยวมันตายแล้วมันตายแล้วใจเย็นๆแหลกหมดอ้อ เลือก item อันนี้น่าจะเป็นใบบวกครับใบบวกอาวุธเอาเป็น อาวุธแล้วกัน เรามันสาย damage อยู่แล้ว ดูสิมีแต่ อันนี้มันช่วงปีใหม่ด้วยแหละครับก็ มีนี่เยอะเลยฮะพวกแบบ การอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
ใช่ quest แล้วป่ะ ไม่ใช่ทิ้ง โอเค ปั๊บเอาไม่โดนอีก ปลำปะเหลือ นี่ไง นี่ไง อุ้ยมีคนแอบคุยกันอีกแล้ว มี NPC คุยกันเราไม่พลาด ออกัสกับมาดีไลน์เฮ้ยอันนี้มันฉบับ อันนี้ปะเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านของ ดาริซันที่บอกว่าฉบับตอนเด็กแอบฟังหน่อย ไอ้ตรงนี้เห็นท่านเห็นแล้วปะวะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปใกล้มากแล้ว โอ้ยไม่ได้ยินเอา ข้าต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้น เธอต้องการจะเปลี่ยนแปลงไม่พอใจกับทรงผมเดิมเหรอ ไม่ใช่ทรงผมหรอกข้าต้องการเปลี่ยนสีผิวของตัวเองให้มันดูดี ตอนนี้สีผิวเธอก็ดูดีมากแล้วนะเธออยากจะขาวขึ้นอีกเหรอหรืออยากจะดำล่ะข้าอยากผิวเขียวเหมือนกอบบิน <laughs> เฮ้ยตลก ในชีวิตผมไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยิน เรื่องผมเขียวเอ้ยเรื่องไอพีเขียวมาก่อนแล้ว ลิ้นพันไปหมดเลยอะไรวะเนี่ยอยากผิวเขียว อะไรวะเนี่ย แต่ที่ข้าสังเกตกอบบินจะกินหญ้าเจ้า ลองใช้หญ้าแถวๆนั้นมาทาผิวดูสิดูสิว่าผิวจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวไหมดีมากเลยสมกับเป็นน้องสาวของข้าข้าจะรีบไปถอนหญ้ากลับมาบ้านไปทาหน้า เฮ้ย เอาจริงดิ เอาหญ้ามาทาตัวแล้วมันจะ ไอ้นี่เหรอเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย ต้องลอง โอเค Monster หายไปไหนหมดนะ ขอ double ได้ไหมล่ะ double โอเคอันนี้น่าจะเป็นลง dungeon ครับ เฮ้ยอ้าวมีคนคุยเราไม่พลาด แอบฟัง เจ๊โรเมโอกับ มูวี่เลวิส เฮ้ยคนนี้คุ้นๆเหมือนเจอที่เมืองแรกๆเลย โอเคครับไปฟังเขาคุยกัน ดูสิภูเขานี้เต็มไปด้วยดอกไม้สวยและน่ารักเหมือนกับใบหน้า โอ้โรเมโอ อ่านไม่ทันอีกแล้วโอ้ย แล้วมันหายไปเนี่ย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคโรเมโอข้ารักเจ้า ผมก็รักเจ้า <laughs> ไม่บอกผมก็รักคุณวะ มาชมกันเรื่องดอกไม้ครับโรเมโอบอกว่า ไม่ว่าดอกไม้พวกนี้จะสวยขนาดไหนก็ไม่เท่าเจ้า ผู้หญิงก็ตอบว่าเจ้าพูดจริงเหรอเจ้าช่างโรแมนติกจริงๆโรแมนติกจริงๆคำหวานของเจ้าทำให้ข้าเคลิบเคลิ้ม โรเมโอบอกว่าข้าพูดจริงๆนะทุกสิ่งทุกอย่างของเธอทำให้ข้าหลงรัก
โอ้โหข้าก็รักเจ้าผมก็รักเจ้าโอ้โหแต่ละคน เลี่ยนเหลือเกินโอเคไปนี่กัน ลงดันโอเค โอ้ยมอนเยอะแบบนี้เอ้ยนี่ไงดอกไม้โอ้เจอพอดีเลยดีนะหันมา โอเคเสร็จ monster มันไล่ เราก็ต้องให้มันไล่ ตามนั้นเลย แล้วนกไม่ออกมาเลยนี่ไงว่าแล้วมาหาย เดี๋ยว นี่ไงตัวการ จัดไปดิ ลุยแหลกลุยแหลก อ้าวตาย อยู่ดีหน้าก็มืด อะไรวะคือเลือดมัน เดี๋ยวผมเติมยาก่อนเดี๋ยวผมเอาช่องยาเพิ่มก่อน คือมันยามันปั๊มแล้วมันปั๊มแบบ มันปั๊มให้ไม่เยอะอะงงเหมือนกันว่าทำไม เอาเป็นนี่แล้วกัน คอนโทรล 1ปั๊มยา เซ็งเลยไม่น่าตายเลย ลาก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  โอเค แล้วเมื่อกี้กล่องมันตกเนี่ยเราไปเก็บกล่องก่อน เดี๋ยวค่อยฆ่านะเก็บกล่องก่อน กระดึบกระดึบกระดึบ
นี่ไงได้หอแล้วไม่ปานีหรอก ชาร์จ ไม่ได้ชาร์จเลย โอเคเติมยา โอ้ยจะหลบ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  เอ้ยมันค้างโอ้ยหลอดมันค้างผมกด enter รัว เรียก enter รัว มันค้างอ่ะ เอา โอเค เหมือนกับกดกล่องคำพูดแล้วเมื่อกี้มันค้างครับ ใจจะวายอ่ะ แหวนมันใส่ได้ช่องเดียวเหรอ อันนี้แล้วกันดีกว่า ส่วนชุด เวนตาด็อก <laughs> โอเคคุยกับเฮกน่าจะอยู่ที่เมือง นี่ไงมา ไม่เจอตั้งนานโอ้ย ผมก็ลืมดูไปเลยว่าม้ามัน ไปไหน
คือไม่ยอมเอาออกมา ผมก็งง ไม่มาช่วยกันเลยมีคาร์ลอส โอเคเอาชนะ นี่เดี๋ยว quest เอาชนะแฮะไม่ชนะไม่ได้เหรอ ถามแบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ยมึนไปหมดละ
นี่น่าจะเป็นเก็บให้เก็บ โอเคมา แล้วก็ที่เหลือค่า แล้วก็ค่า ถึงไหมนะ เรียงกันหน่อยตรงนี้ตรงนี้ สามตัวอ้าวแต่ตัวเดียวอีก เคลียร์จิตเลย นี่ไงทุบหัวให้ เสร็จแล้วแล้วตอนนี้ คานาดาแฟรี่ ทุบหัว ชาวเมือง นี่ อันนี้อะไรอ่ะ ต้องเก็บไหมนะ มันจะเป็นวัตถุดิบนะ สำหรับทำอาหาร โอเคสนทนากับเฮก4 นาทีวับกับโอ้โหมันนานนะ โอเค อันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยว
แล้วค่อยดีกว่าน่าจะเป็นการทำอาหารแหละครับแต่ว่า ผมมันทำไม่ได้ เดี๋ยวรออีกสักพักนึงเดี๋ยว จะทำนะครับ โอเค หาที่ขายของก่อนของเต็ม โอเค เฮ้ย TP เพิ่มโอเคใส่ ขายของกัน ขายผิดนี่ซวยเลยนะเนี่ย อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ โอเคนอกนั้นเก็บไว้ก่อน ผมกลัวเป็นของ quest ไงแล้วก็ดันไปขายทิ้งเดี๋ยวจะซวยเอา
นี่แป๊บๆนี่เวล23แล้วเนี่ย เพลินดีเหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดผมไม่ได้ทำคลิปเนี่ยแบบนี้เนี่ยผมจะเล่น เกมนี้ได้นานเท่าไหร่กันแต่คือแบบ พอผมได้อัดใช่ไหมครับก็ รู้สึกว่าเหมือนยังไงมันก็มีคนคุยอ่ะ <laughs> เหมือนผมเหงาอ่ะ ไม่หรอกไม่หรอก จะมาบ่นอะไรให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยโอ้ยไม่เกี่ยวกับเกมเลย แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้คนที่แบบเล่นเกมแบบจริงจังนะถ้าเกิด แบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ คือพอผมได้เล่นแล้วก็ได้อัดเนี่ยมันก็ เหมือนกับว่าแบบ ได้คุยได้เล่นไปในตัวอะไรเงี้ยครับมันก็มีความสุขอ่ะผมได้พูดคุยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดผมเล่นแบบเล่นคนเดียวอย่างเงี้ยผมเล่นแบบจริงจังแล้วก็ เล่นแบบจริงจังอ่ะผมคง เครียดแน่ๆ โอเคครับผมเริ่ม
เพอแล้ว ต่อดีกว่า โอเคเอาชนะซันดรา
ปึ๊บ มีนางฟ้ามาด้วย โอ้ยตัวใหญ่ซันดรานี่ไง1 2 3ปิดฉาก อิ่ม สนทนากับโอมิ ผู้ใหญ่บ้านนี่เอง สวยนะเมือง โอเค
ก็ คนทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมเนี่ยแบบ อันนี้ขอนอกเรื่องนะที่ว่าแบบ ทำคลิปสั้นอะไรอย่างนี้แบบมันสั้นไปไหมแค่14-15 นาทีเองอย่างนี้มันก็หลาย part คือก็ อันดับแรกเลยก็คือผมกลัวว่า คลิปเนี่ยมันจะอัดเยอะไม่ได้ ซะมากกว่าแล้วก็อันดับรองเลยแบบที่สำคัญมากๆเลยนะก็คือผมกลัวคุณผู้ชมเนี่ยเบื่อว่าแบบ คลิปมันนานไปดูแล้วอาจแบบอาจจะง่วงอาจจะหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ ไม่รู้สิผมก็ กลัวเบื่อกันมากกว่าครับก็ ทำคลิปสั้นๆแบบ ฉบับแบบง่ายๆอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ ออกมาแบบถี่ๆอะไรเงี้ยมากกว่า ว่ามันน่าจะดีกว่านะอันนี้ผมก็คิดเองแหละถ้าเกิด มีความเห็นยังไงก็ส่งเข้ามากันได้นะครับในทั้ง Facebook หรือว่าทั้ง YouTube เลย แบบมีอะไรจะติชมผมก็ได้หมดครับไม่เป็นไร เฮ้ยพูดเพลิน ท่าใหม่มาแล้วว่ะ โอ้ยท่านี้เจ๋งด้วย มิส อะไรวะ โอ้ยปวดหัว โอเค หลบล้อหลบล้อไม่เข้าไปหาก็ได้ นี่ไง 5,900 แรงจริงๆ แล้วถ้าเกิด 5,900 แล้วดูดเลือดอีก 10% นี่แบบแจ่มเลยนะ แล้วถ้าเกิดตีสักล้านหนึ่งอะดูดเลือด 10% เหรอ 10,000อะเฮ้ยแจ่มอยู่นะ หรือเปล่าวะหรือกำลังเพ้อ เอ้า ไปมาอยู่ดีมา quest นี้ซะละ โอเค แอบฟัง ไม่นานลาดตระเวน3คนเดินมา ทำไมมีบิ๊ก ทำไมมีไหอันใหญ่อยู่ที่นี่เนี่ย พลตระเวนแคลนลองผัก แหมลองผักเหมือนหนักนะไม่รู้มีอะไรอยู่ข้างใน อ๋อเราทำ quest เข้าไปเผ่าอื่นอยู่ครับ ข้ารู้แล้วมันเป็นเหล้าที่คนอื่นปล้นมาจากมูล หิวแน่ๆเลยดีมากเหล้า พอเราจัดงานได้หลายวันเลย เรารีบย้ายไปบิ๊ก เรารีบย้ายไอ้ไหเนี่ยไปที่โกดังกัน โอเค quest เสร็จแล้ว ตามแผนปุ๊บปั๊บเลย แจ่มเฮกเนี่ยหลบอยู่ในถังก็คือคนที่เราคุย ด้วยเนี่ย คนที่เขาให้ quest เรามาเนี่ยเขาแอบอยู่ในถังครับ เขาก็ไปอยู่ที่ค่ายแล้ว แต่ว่าทำภารกิจเสร็จสิ้นนะ โอเคสนทนากับโปรเทอร์ โอเค โอ้แหลกแหลก คนเยอะเหมือนกันนะ โอ้ยสวนเห็ด <laughs> เจ้าเคยพอเจอพวกมันแล้วเหรอก็เป็นพวกนั้นเลยนะ นี่มันหัวเราะเราอ่ะ โอเคแต่เขาก็เป็นมิตรกับเรา เอาไม้นี้มา โอเค เดี๋ยวคลิปนี้มันยาวนะครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับก็ <laughs> เดี๋ยวกันเปลี่ยนท่าเต้นกันกลัวจะเบื่อ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะ เต้นไม่ได้ เต้นไม่ได้เต้นไม่ได้เต้นไม่ได้โอเค นี่เต้นเอาหน่อย โอเคครับก็ สำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับแล้วก็สามารถ ติชมผมได้ที่ Facebook หรือว่า YouTube ยังไงก็ติชมเข้ามาได้นะครับอยากให้ดูเยอะๆครับผมผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยครับอยากให้ผมเพิ่มปรับตรงไหนยังไงก็บอกกันได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ เต้นเต้นเต้นเอาโยกโยกโยกโอเคขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย โอ้ยสวยเหมือนกันเนี่ยฟ้า เฮ้ยสวยใช้ได้เลย